สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามรายการของผมทุกท่านนะครับ สวัสดียามค่ำคืนนี้ทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ สรุปข่าวการย้ายทีมนะครับ ประจำวันที่ 1 กันยายน 2568 นะครับ ค่ำคืนแห่งการปิดดีลนะครับได้ปิดดีลตามที่สื่อต่างประเทศนำเสนอนะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆท่านนะครับ90%เนี่ย ติดตามนะครับโรมาโน่เป็นหลักเลย สโมสรลิเวอร์พูลนะครับได้ทำการปิดดีลอเล็กซานเดอร์อิซักเรียบร้อยแล้วนะครับผ่านการตรวจร่างกาย ดีลของมาร์คเกฮีก็เช่นกันนะครับ ลิเวอร์พูลในปีนี้ใช้เงินไปทั้งสิ้น442ล้านปอนด์นะครับหรือ442จำตัวเลขง่ายๆนะ ลิเวอร์พูลซื้อนะครับ442ล้านปอนด์ ขายตามนั้นแหละนะครับ เรื่องราวของสเปอร์นะครับสเปอร์ก็เซอร์ไพรส์มากนะครับในการปิดดีลแลนดอนโคโลมัวนี่นะครับซึ่งเป็นอะไรที่สมบูรณ์แบบนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับมีเรื่องราวหักมุมนิดนึง ไม่ใช่นิดละเรื่องใหญ่เลยซานโชนี่แหละนะครับ ขออนุญาตเข้ารายการเลยครับเรามาดูรายละเอียดของข่าวนะครับ สรุปข่าวการย้ายทีมกันในค่ำคืนนี้กันเลยนะครับ ข่าวที่ 1 วันนี้ผมเริ่มต้นที่เรื่องราวของสโมสรเชลซีก่อนนะครับ สโมสรเชลซีนะครับได้ยืนยันเรียบร้อยนะครับการคว้าตัวฟากุนโดบัวนาเนโต บัวนาโนเต้นะครับ บัวนาโนเต้นี่เป็น playmaker นะครับดาวรุ่งทีมชาติอาร์เจนตินา จากสโมสรไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนนะครับ ด้วยรูปแบบการยืมตัวจนจบฤดูกาลนี้นะครับ เกิดอะไรขึ้นบ้างจริงๆแล้วนะครับทุกดีลที่เป็นข่าวในวันนี้ ถ้าท่านชอบเบื้องหลังนะท่านได้ฟังเบื้องหลังแน่นะครับ ในส่วนของเชลซีนะครับขุมกำลังนี่มันก็เยอะมากนะครับโดยเฉพาะดีลที่กำลังมีปัญหาอยู่ก็คือดีลของนิโคลัสแจ็กสันเบนชีเวลแล้วก็ลาฮิมสเตอร์ลิงนะครับซึ่งไม่อยู่ในแผนนะ แต่อย่างไรก็ตามนะครับวันนี้นะครับตัวของ ในส่วนของผู้เล่นนะครับที่จะมีโอกาสออกไปนะครับมันยังไม่จบนะ แต่อย่างน้อยเชลซีได้ยืมตัวนะครับเพลย์เมเกอร์นะครับจากไบรตันมาเนี่ยที่ชื่อว่าบัวนาโนเต้นะครับเขาได้ยืนยันว่าเขามีความสุขมากนะครับกับการยืมตัวมาอยู่กับเชลซีนะครับประทับใจเพื่อนร่วมทีมแล้วก็สตาฟโค้ชมาก ในส่วนของเชลซีนะครับยังไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดมากนักหรอกเพราะว่าตอนนี้เป็นการยืมตัวล้วนๆไม่ได้ซื้อหรือไม่ได้ซื้อขาดนะครับ บัวนาโนเต้เนี่ยนะครับเชลซีเนี่ยเซ็นสัญญากับผู้เล่นใหม่มาแล้ว11คน ถึงแม้ว่าบัวนาโนเต้นะครับจะอายุแค่20ปีแต่พรสวรรค์ยังสูงนะครับเป็นพรสวรรค์สูงนะครับทีนี้ในส่วนของเชลซีเนี่ย การยืมตัวนะครับโบนาเต้นะครับโบนาโนเต้เนี่ยวัย20ปีอะ playmaker ของ ไบรตันเนี่ยถือว่าตอบโจทย์ไหม เชลซีเองนะครับพยายามเคลียร์ผู้เล่นส่วนเกินแต่ก็ขอยืมตัวนักเตะบ้าง โบนาโนเต้นะครับไม่มีออปชั่นซื้อขาดและที่แน่ๆนะครับประสบการณ์กับไบรตันในการเล่นพรีเมียร์ลีกนะครับ71นัด แล้วก็อายุยังน้อยนะครับอาจได้เขาเรียกว่าอะไรนะ คือก็เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์อะนะครับได้คนนี้มาผมจะสรุปเลยนะครับว่าการที่เชลซีนะครับคว้าตัวนักเตะรายนี้แบบยืมตัวเนี่ย เป็นเรื่องที่คุ้มค่าความเสี่ยงต่ำนะครับก็ถือว่าภาพรวมเชลซีปีนี้ลุ้นสนุกเลยรอดูกันนะครับ แล้วมาต่อกันที่เรื่องราวที่2นะครับวันนี้นะครับเรื่องราวของคอบบี้เมนูนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับได้แจ้งให้กับเมนูโดยตรงนะครับแจ้งเมนูไปแล้วนะว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ไม่อนุญาตนะครับให้ย้ายทีมในช่วงของตลาดนักเตะในรอบนี้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ย ตัวของ เมนูนะครับได้ยื่นคำร้องขอยืมตัวด้วยนะ คำร้องขอยืมตัวนะครับคืออย่างนี้ครับ ในตอนนี้นะครับสิ่งที่รูเบน อัมริมกำลังเผชิญอยู่อ่ะ คือนักเตะส่วนใหญ่ไม่พอใจแล้วก็ในส่วนของเมนูนะครับวัย20ปีอ่ะ ได้ยื่นข้อเสนอนะครับคือยื่นเรื่อง เยอะๆมันก็คือข้อเสนอแหละ ในการที่จะออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในรูปแบบของการยืมตัวนะครับแต่อะไรก็ตามนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองนะครับก็ไม่ได้อนุญาตให้เมนูย้ายทีมเพราะอะไรเพราะตอนนี้ก็มีนักเตะที่กำลังจะออกจากทีมอยู่แล้วการปล่อยเมนูออกไปเนี่ยไม่น่าเหมาะสม แล้วก็ถ้ามาสรุปประเด็นสำคัญดีลนี้นะครับการที่แมนยูไนเต็ดปฏิเสธคำขอยืมตัวของเมนูในวันนี้ถือว่าเป็นความชัดเจนนะครับว่าเมนูเนี่ย อาจจะ คือคิดถึงการเล่นฟุตบอลโลกอะแต่ครับในมุมของแมนยูไนเต็ดเนี่ยเขาคือเพชรเม็ดงามของขุมกำลังฉะนั้น ดีลนี้นะครับสะท้อนให้เห็นแล้วนะครับว่าสถานการณ์ของ คอบบี้เมนูเนี่ยนะครับขึ้นอยู่กับการต้องการเล่นฟุตบอลแต่ว่าเขาเล่นได้แน่นะครับดีลนี้ยิ่งนานไปปัญหามันสะสม อย่างตอนนี้นะครับรูเบน อัมริมเนี่ยก็ไม่ค่อยได้รับการยอมรับจากนักเตะในห้องแต่งตัวยิ่งอเล็กเทนฮากนะครับโดนปลดไปละนั่นแหละคือเรื่องจริงๆนะครับก็ว่ากันไปตามบริบทนี้นะครับคอบบี้เมนูไม่ได้รับการอนุญาตให้ยืมตัวนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับไม่แปลกครับเป็นไปตามนั้นแหละก็คือตอนนี้นะครับในส่วนของโยฮันวิซ่านะครับก็มาตรวจร่างกายกับสโมสรนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับแล้วก็เซ็นสัญญา4ปีเรียบร้อยแล้วนะครับ รายงานจากคิดดาวนี่นะครับสกายสปอร์ตนิวนะครับได้ออกมายืนยันนะครับว่าตอนนี้โยฮันวิซ่านะครับได้ตรวจร่างกายกับสโมสรนิวคาสเซิลเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ได้เซ็นสัญญาจนถึงปี 2029 ในส่วนของฤดูกาลที่แล้วนะครับโยฮันวิซ่านี่สุดยอดนะครับทำไป19ประตู อิซักเนี่ย23ประตูนะครับแต่การได้โยฮันวิซ่าไปนี่ถือว่าตอบโจทย์เลยนะ แล้วก็เชื่อว่านี่นะครับคือเงินจำนวนเงินที่หลายๆทีมนะครับจะต้องใช้เงินในการซื้อคือบางอย่างคุณต้องยื่นนะครับในส่วนของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเนี่ยนะครับก็เสี่ยงต่อกฎ PSR อยู่แล้วฉะนั้นการขายอเล็กซานเดอร์อิซักให้กับลิเวอร์พูลนะครับเรียกว่าเป็นการชดเชยช่องว่างทางการเงินที่มีปัญหาทันทีนะครับวิเคราะห์เดี๋ยวนี้นะครับว่าคือการที่ต่อสัญญาเนี่ย หมายถึงอะไรจริงๆแล้วนะครับก็คือเป็นเรื่องของการวางแผนระยะยาวของนิวคาสเซิลมากกว่า ก็บางคนก็ต้องอยู่บางคนก็ต้องไปรอดูกันนะครับนี่คือเรื่องราวของนิวคาสเซิลนะครับได้โยฮันวิซ่านะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรเชลซีนะครับคราวนี้ก็จะเป็นการกำหนดทิศทางของเบนชีเวลนะครับ เบนชีเวล ราฮิมสเตอร์ลิงนะครับสองแข้งทีมชาติอังกฤษนะครับ กำลังจะย้ายออกจากถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับและตอนนี้ดูเหมือนว่าทั้งสองคนเนี่ยต้องหาทีมที่ให้โอกาสเล่นตัวจริงนะครับแล้วเบนชีเวลไปไหน ในส่วนนักข่าวที่ชื่อว่าบ๊อบบี้เวเซนเต้นะครับของฟุตบอลลอนดอนเนี่ยเขาบอกว่าเบนชีเวลนะครับกำลังเปิดโอกาสเนี่ยกับการไปเล่นที่สตาร์บุกนะครับซึ่งเป็นเชลซีสาขา 2 ในส่วนของราฮิมสเตอร์ลิงนะครับก็โรมาโน่ก็ยืนยันนะครับว่า ตอนนี้ในเกมกับ ฟูลแลมเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมัน คือผมจะบอกว่าตัวของฟูลแลมเนี่ยก็เสริมทัพราฮิมก็ได้เสริมทัพดีๆได้เลย คือฟูลแลมมีเงินนะครับแล้วก็ในส่วนของราฮิมสเตอร์ลิงเองนะครับก็คาดการณ์กันว่านะครับนอกจากเป็นดีลที่เนื้อหอมแล้วค่าตัวในการย้ายทีมอาจจะอยู่ที่ตั้ง20ล้านปอนด์เลยนะอันนี้ก็ว่ากันไปนะครับผมสรุปเรื่องราวของเบนชีเวลกับราฮิมสเตอร์ลิงนะครับยังคงไม่อยู่ในแผนนะครับเบนชีเวลน่าจะซบตักนะครับสตาร์บุกนะครับซึ่งเป็น partner ของเชลซีนะครับแล้วก็แน่นอนเป็นตัวเต็งจริงๆแหละส่วนราฮิมสเตอร์ลิงนะครับน่าจะปักหลักเล่นพรีเมียร์ลีกต่อและอาจจะลงเอยกับสโมสรฟูลแลมด้วยนะครับแต่ค่าเหนื่อยสูงมากอันนี้ก็ต้องรอการเจรจาตอนท้ายนะครับ วิเคราะห์ดีลนี้หน่อยนะครับดีลนี้นะครับถือว่าเชลซีเนี่ยเร่งปล่อยนักเตะนะครับโดยเฉพาะเบนชีเวลแล้วก็ราฮิมสเตอร์ลิงซึ่งไม่มีอนาคตกับทีมแล้วก็รอดูกันนะครับการเปลี่ยนแปลงตลาดนักเตะยังเหลือเวลาอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วมาต่อกันที่เรื่องราวของฮาวิเอเลียตนะครับวันนี้ฮาวิเอเลียตก็ตกลงแล้วนะครับสำหรับการไปอยู่กับสโมสรแอสตันวิลล่านั่นเองนะครับ ตอนนี้นะครับแอสตันวิลล่านะครับได้ซื้อขาดแน่นอนแล้วนะครับฮาวิเอเลียต35 ล้านปอนด์นะครับและนี่คือการทำกำไร 200% นะสำหรับลิเวอร์พูลเลย แล้วก็ ค่าตัว 1.5 ล้านปอนด์นะครับลิเวอร์พูลเนี่ยซื้อมาเนี่ย ปี 2019 เอเลียตเนี่ยนะครับจะอำลาลิเวอร์พูลแล้วนะตอนนี้นะแล้วก็ไปอยู่กับแอสตันวิลล่า ผลงานโดยรวมนะครับก็คือเล่นไป149 นัดทำไป15 ประตู 20 แอสซิสต์ แล้วก็ มีส่วนสำคัญนะครับในส่วนของฮาวิเอเลียตเนี่ยมีส่วนสำคัญต่อการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก2สมัยนะครับแล้วก็แชมป์ชิงแชมป์สโมสรโลกฤดูกาลก่อน สิ่งที่ลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับคาดหวังไว้ก็คือตอนนี้นะครับลิเวอร์พูลเองเนี่ยก็กำลังจะได้อเล็กซานเดอร์อิซักแล้วก็มาร์คเกฮีมาฉะนั้นหลังจากนี้นะครับฮาวิเอเลียตเนี่ยตามนั้นแหละก็ต้องถูกขายออกไปรอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของแรนดอนโคโลมัวนี่นะครับก็เป็นอีกหนึ่งนักเตะนะครับที่ชัดเจนมากนะครับ หลังจากที่ผมอ่านแถลงการนะครับเมื่อวานนี้นะครับว่าเขาต้องการย้ายมาอยู่กับนิวคาสเซิลสุดท้ายแล้วนะครับสโมสรนิวคาสเซิลยูไนเต็ดก็ขอไปนะครับ สโมสรท็อตแนมฮอตสเปอร์เนี่ยนะครับก็ที่คว้าตัวแรนดอนโคโลมัวนี่อันนี้ก็โอเคเหมือนกัน สิ่งที่แรนดอนโคโลมัวนี่นะครับแน่นอนเขาเคยเป็นกองหน้าฟอร์มฮอตนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับด้วยความว่าฟอร์มฮอตเนี่ยต้องเล่นกันเป็นทีมสมัยก่อนเนี่ยนะครับในส่วนของ แรนดอนโคโลมัวนี่ถึงแม้ว่าจะเป็นนักเตะของปารีสแต่ทีมก็ไม่โปรดปรานนะครับมันต้องมีจุดอะไรสักอย่างแหละอันนี้ก็รอดูกันนะครับผมจะบอกว่าสเปอร์ปิดดีลนะครับแรนดอนโคโลโมนี่ แบบชัดเจนประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับและวันนี้นะครับเรื่องราวของเอลมี่มาร์ติเนสนะครับทำไมไปต่อไม่ได้ สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับทำไมไปต่อในการเซ็นสัญญากับเอลมี่ไม่ได้ล่ะ เพราะว่าปัญหาของซานโชนะครับ ปัญหาของเจดอนซานโชก็คือตอนนี้นะครับซานโชเองเนี่ย ปฏิเสธที่จะไปอยู่กับแอสตันวิลล่าในตอนนี้นะครับ แล้วตอนนี้นะครับในส่วนของพอซานโชเนี่ยนะครับปฏิเสธการย้ายไปอยู่กับแอสตันวิลล่าปุ๊บ ประเด็นสำคัญคือหลังจากนี้นะครับเป็นเรื่องที่จะทำใจยากเลย แล้วก็มีโปรแกรมทีมชาติขวางอยู่นะครับแต่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำใจยากตรงไหนรู้ไหมเขาไม่สามารถปิดดีลเอลมี่ได้ นะครับไม่สามารถปิดดีลเอลมี่ เดี๋ยวนะ ผมจะบอกว่าตอนนี้นะครับแมนยูไนเต็ดก็ได้เซ็นสัญญากับเซเน่ลาเมนมาเขาดีกว่าเอลมี่ไหมในบทความเขียนไว้ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับประสบการณ์แค่นั้นเองนะครับก็ผมสรุปง่ายๆนะครับว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ยนะครับได้ คือตอนนี้ไม่ได้เซ็นสัญญากับเอลมี่มาร์ติเนสนะครับ ค่าตัวประมาณนะครับประมาณ 25 ล้านปอนด์เท่านั้นที่เจรจา แต่เผอิญนะครับซานโชเนี่ยนะครับก็เขาเรียกว่าอะไรนะปฏิเสธไปอยู่กับแอสตันวิลล่ามันก็เลยเป็นปัญหางูกินหางนี่แหละเอลมี่เลยอดเพราะซานโชนะครับ มาวิเคราะห์กันหน่อยนะครับว่าเซนเน่ ลาเมนวัย23 ปีนี่นะครับก็ถามว่าเป็นการ เล่นระยะยาวไหมก็ตามนั่นแหละนะครับก็คือเซนเน่ ลาเมนเนี่ยก็ต้องมาเป็นแผนระยะยาวของแมนยูไนเต็ดฉะนั้นลูปเดิมกลับมาละนะครับก็รอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรอาร์เซนอลมั่งนะครับวันนี้เรื่องราวของรีสเนลสันนะครับก็ได้ซบ ยืมตัวนะครับยืมตัวตลอดฤดูกาลนะครับ รีสเนลสันนะครับก็ได้กลับมาตอนนี้นะก็จริงๆแล้วเนี่ยนะครับรายงานจาก The Atlantic เนี่ยเขาบอกงี้ครับสโมสรเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยนะครับคว้าตัวรีสเนลสัน จริงๆแล้วนะครับถ้าเกิด สิ่งที่จะบอกก็คือในรายงานฉบับ The Atlantic เนี่ยเขายืนยันว่านะครับในส่วนของ การโอนเงินอะไรเนี่ยนะครับแม้กระทั่งดิวโยฮันวิซ่าเนี่ยคือผมจะบอกว่าตอนนี้จุดหมายปลายทางเนี่ยนะครับของ เบรนท์ฟอร์ดเนี่ยนะครับในการยืมตัวลิสเนลสันของอาร์เซนอลนี่คือดิวที่ปิดได้ คือมันมีข่าวมาก่อนหน้านี้แต่อย่างไรก็ตามนะครับทางฝั่งอาร์เซนอลเองนะครับก็ยังมีนักเตะหลายคนที่จะต้องปล่อยตัวออกไปก็รอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของมาร์คเกฮีนะครับวันนี้นะครับเรื่องราวของลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับลิเวอร์พูลก็ทำการปิดดีลมาร์คเกฮีที่35ล้านปอนด์นะครับแล้วก็มี sell on clause นะครับอีก 10% สำหรับมาร์คเกฮีในวันนี้นะครับรายงานจากเบนจาคอบนะครับได้ยืนยันว่า ในส่วนของลิเวอร์พูลเองเนี่ยนะครับมีความมั่นใจมากขึ้นเรื่อยๆสำหรับ การเสริมทัพเอาตรงๆนะเพราะว่ามันมี4ดีลเนาะ2ดีลเนี่ยคือเข้ามาก็คืออิซักกับเกฮีแต่ดีลที่ออกไปเนี่ยก็คือฮาวิเอเลียตนะครับกับโจโกเมสซึ่งอนุมัติการขายละ13ล้านปอนด์นะครับทีนี้เบนจาคอบยืนยันนะครับว่า ลิเวอร์พูลยังคงมั่นใจนะครับว่าจะบรรลุข้อตกลงกับคริสตัลพาเลซได้ทันเวลา โดยการส่งเอกสารนะครับดีลเป็นเหมือนกับ deal sheet อะ ก่อน ตามเวลานะครับตามเวลาตลาดนักเตะเนี่ยมันจะขยายไปถึง3ทุ่มก็ได้นะครับ3ทุ่มถึง4ทุ่มก็ได้ ผมสรุปง่ายๆนะครับว่าลิเวอร์พูลนะครับปิดดีลมาร์คเกฮีเรียบร้อยละ ก็ตอนนี้นะครับก็รอการประกาศเนาะเพราะว่าเดี๋ยวใครจะไปเล่นให้กับทีมชาติไหนอันนั้นก็ว่ากันไปตามบริบทนะครับ การที่สโมสรนะครับแน่นอน การที่คว้าตัวมาร์คเกฮีเนี่ย ถือว่าเป็นการจัดการได้ดีมากนะครับแล้วมาร์คเกฮีเนี่ย พร้อมใช้งานด้วยนะครับผ่านการตรวจร่างกายไปแล้วก็รอดูการเปิดตัวนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอเล็กซานเดอร์อิซักนะครับวันนี้เนี่ยสิ่งที่ผมจะบอกก็คือ เรื่องราวของอิซักเนี่ยมันมีหลายเวอร์ชันนะครับแต่ในเวอร์ชันของ Anfield Edition เนี่ยนะครับเขาเขียนว่าไงรู้ไหม เขาเขียนว่าอเล็กซานเดอร์อิซักนะครับกองหน้าของสโมสรนิวคาสเซิลนะครับกำลังจะย้ายไปอยู่กับลิเวอร์พูลด้วยค่าตัว130ล้านปอนด์นะครับมหากาพย์เนี่ยนะครับก็มีโอกาสที่จะใกล้จบนะแต่อย่างไรก็ตามนะครับในสื่อเนี่ยเขายืนยันว่า สภาพร่างกายนะครับของหลายๆคนนะครับที่มาตรวจร่างกายวันนี้ก็โอเคหมดนะครับไม่มีใครดิวล่มเพราะตรวจร่างกายไม่ผ่านนะครับผมสรุปง่ายๆนะครับว่าตอนนี้ดิวของอิซักเนี่ยได้คือเข้าตรวจร่างกายที่แคริงตันไม่ขอไปนะครับอิซัก ได้ตรวจร่างกายที่ศูนย์ฝึกแอ็กซ่านะครับแล้วก็จับภาพใน X ที่ผมแปะนี่แหละแล้วก็ตอนนี้นะครับสถิติเนี่ยต้องยอมรับเลยว่าการเล่นของอเล็กซานเดอร์อิซักนะครับมี62ประตู11แอสซิสต์จาก109นัดนั่นเองนะครับก็ถ้ามาวิเคราะห์ในดีลของอิซักนะครับผมถือว่าดีลนี้เป็นดีลที่สะท้อนให้เห็นถึงกลยุทธ์ของลิเวอร์พูลในซีซั่นนี้แล้วก็ลงทุนมหาศาลสามารถเปลี่ยนแปลงทีมได้ก็รอดูกันนะครับ หมดหรือยังโอ้โหวันนี้ข่าวเยอะนะครับ แล้วมาต่อกันที่เรื่องราวของกาลูจิ ดอนนารุม่านะครับผู้รักษาประตูของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ล่าสุดนะครับในส่วนของกาลูจิ ดอนนารุม่านะครับดูเหมือนว่าปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับไม่ใช่เป็นตัวเลือกอันดับต้นๆละ แต่อย่างไรก็ตามนะครับตอนนี้ดอนนารุม่าเนี่ยนะครับเก่งเรื่องของการเซฟอะไรประมาณนี้นะแต่ถ้าเกิดเป็นสภาพทีมโดยรวมนะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าตอนนี้ดอนนารุม่าเนี่ยจะเป็นยังไงต่อนะครับเมื่อมาอยู่กับแมนซิตี้นะครับ สิ่งที่ผมพอจับใจความได้นะก็คือแมนซิตี้กำลังจะปิดดีลกาลูจิ ดอนนารุม่านั่นเองนะครับก็เล่าให้ฟังคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ปิดท้ายด้วยข่าวนี้กันไปเลยนะครับเป็นเรื่องราวสุดท้ายแล้วนะครับเป็นเรื่องราวของอเล็กซานเดอร์อิซักนะครับ confirm นะครับอเล็กซานเดอร์อิซักก็ผ่านการตรวจร่างกายแล้วเรียบร้อยจริงๆนะครับตอนนี้นะครับสิ่งที่เป็นสถิตินะครับในส่วนของ นักเตะนะครับหลายๆคนเนี่ยก็ผมที่อย่างที่ผมบอกไปนั่นแหละนะครับอย่างที่ของอิซักเนี่ย130ล้านปอนด์เนี่ยนะครับมันก็จะมีอะไรหลายๆอย่างที่ตอบโจทย์ลิเวอร์พูลนะครับนั่นก็หมายความว่านะครับอิซักเนี่ยได้ตรวจร่างกายกับลิเวอร์พูลผ่านละอันนี้ก็คือรายงานฉบับล่าสุดนะครับแล้วก็มาร์คเกฮีก็เช่นกันนะดีลนี้สะท้อนให้เห็นว่านะครับลิเวอร์พูลเนี่ย ได้สร้างบริษัทหน้าใหม่ด้วยการใช้เงินทั้งหมดนะครับ442ล้านปอนด์นะครับและที่แน่ๆนะครับเสริมกองหน้าระดับโลกกองหลังระดับโลกนะครับการมีอิซักนะครับช่วยเติมพลังของแมนเชสเตอร์ขอไปนะครับการมีอิซักเนี่ยช่วยเติมพลังของลิเวอร์พูลแบบเต็มเปี่ยมนะครับก็รอติดตามกันนะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของข่าวการย้ายทีมในค่ำคืนนี้นะครับก็ในส่วนสุดท้ายของรายการเนี่ยขออนุญาตตอบคำถามแฟนๆเลยนะครับ สวัสดีคุณแมรังสิตด้วยนะครับสวัสดีคุณถาปนานะครับขอบคุณมากนะครับท่านเป็นสมาชิกช่องผมด้วยสรุปแล้วนะครับอีซักผ่านการตรวจร่างกายเรียบร้อยแล้วนะก็ข่าวดีของลิเวอร์พูลนะครับมาร์กิฮีก็ได้ทั้งคู่แต่คนที่จะออกไปก็คือฮาวิเอเลียตนะครับแล้วก็โจโกเมสนะครับ สวัสดีคุณ ดารุนันด้วยนะครับสวัสดีคุณบ้าน X หรือเปล่าครับสวัสดีนะครับสวัสดีคุณกิตติศักดิ์นะครับก็ลิเวอร์พูลปีนี้ก็ถือว่าเสริมทัพได้สมบูรณ์แบบนะครับจบแบบ happy ending นะครับ โอเคสวัสดีคุณประเสริฐนะครับสวัสดีแฟนลิเวอร์พูลด้วยนะครับ Here we go อีซักหมดแล้วเนาะผมเชื่อว่าท่านก็น่าจะ happy กันละคืนนี้นะครับโอเคเดี๋ยวขออนุญาตไล่ก่อนนะครับไล่ลงมาเรื่อยๆก่อนนะครับสวัสดีคุณอากาตนานะครับก็ว่ากันไปเนาะสวัสดีคุณเปรมต่อนะครับปีนี้ก็สนุกแล้วครับคุณเปรมต่อโอเคนะครับสวัสดีคุณยิ้มด้วยนะครับสวัสดีแฟนแมนซิตี้นะครับก็ Here we go โรนัลลูมาไปแล้วเนาะก็ได้แน่นอนนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีคุณชมเดชนะครับ FC จากฮ่องกงนะครับขอบคุณมากนะครับบ้านเรานี่เข้าสู่บรรยากาศหน้าหนาวแล้วนะ คือวันนี้ลมพัดเย็นๆนะครับแล้วก็อากาศมีเห็นดวงจันทร์แล้วก็คือตอนนี้นะ มันอากาศมันเปลี่ยนไปละนะครับผมรู้สึกวันนี้เป็นหน้าหนาวนะครับลองติดตามดูนะโอเค คุณชมเดชนะครับฮ่องกงเป็นยังไงบ้างสวัสดีคุณเกียรติศักดิ์นะครับสวัสดีคุณเก่งนะครับก็มาร์กิฮีตอนนี้ก็ตรวจร่างกายที่ลอนดอนหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดนะเพราะว่าศูนย์ฝึกแอคซ่าเนี่ยตรวจอีซักนะครับก็ไม่มีไม่ยังไงก็ปิดอยู่ทั้งคู่อยู่ดีนะครับเมื่อกี้ผม confirm ให้หมดละ โอเคสวัสดีคุณประยูนด้วยนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีคุณวีรยุทธ์นะครับลิเวอร์พูลก็จับมาก็โอเคนะครับสวัสดีคุณอนุวัฒน์ด้วยสวัสดีคุณสมพงศ์สวัสดีคุณเติร์ดนะครับ FC จากโคราชสวัสดีคุณสมรนะครับมาร์เกฮีหวานเจี๊ยบ <laughs> ก็เป็นไปตามบริบทของลิเวอร์พูลจริงๆเนาะ สวัสดีคุณเจริญสุขนะครับสวัสดีคุณบักละกันนะครับสวัสดีนะครับ สวัสดีเดี๋ยวนะลาฮิมสลิงเหรอลาฮิมสลิงก็จะซบตักฟูแลมนะครับเดี๋ยวก็คงจะ here we go แหละ โอเคครับแมนยูไนเต็ดนะครับอ๋อเซนิลาเมนอันนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับสวัสดีแฟนแมนซิตี้ด้วยนะครับได้ดอนนารุม่า 100% ไปเรียบร้อยละนะครับ โอเค ก็ว่ากันไปนะครับคุณพีเอ็มว่าไง คิดว่าแมนซิตี้จะเพิ่มอีกไหมก็ได้ดอนนารุม่าแล้วก็ไม่น่าจะทันเวลาละนะครับอาจจะเสริมช่วงตลาดเดือนมกราคมเดี๋ยวลองดูกันต่อนะครับสวัสดีคุณเก่งนะครับสวัสดีคุณ A A A แล้วกันนะครับ FC จาก สกุอะไรนะครับจากสกุลจากกทมใช่ไหมครับสวัสดีนะครับ โอเค สวัสดีคุณเก่งนะครับสวัสดีคุณคุดนะครับสวัสดีคุณพัชรนิตนะครับ FC จากบางนานะครับกรุงเทพมหานคร สวัสดีคุณอนุชิตด้วยนะครับสวัสดีคุณข้าวฟ่างนะครับ มาดริดเหรอข่าวเรอัลมาดริดนะครับเรอัลมาดริดเนี่ยเพิ่งบอกกับอลอนโซไปอ่ะว่า2สัปดาห์นี้จะไม่ได้เสริมทัพใครฉะนั้นอาจจะต้องใช้ทีมเดิมอยู่นะครับ โอเคสวัสดีคุณธนชัยด้วยนะครับสุโขทัยก็ตอนนี้น้ำลด แล้วครับอำเภอเมืองนะครับสวัสดีคุณสุภาพรนะครับสวัสดีคุณอาฮามาด้วยนะครับ FC จากยะลาสวัสดีคุณอนันต์นะครับ FC จากใช่สวัสดีคุณอนันต์นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไล่ลงมาเลยเนาะ สวัสดีนะครับสวัสดีคุณอาฮามาด้วยนะครับแล้วก็สวัสดีคุณ สุภาพรแล้วก็สวัสดีคุณไอเบียด้วยนะครับขอบคุณครับ แล้วก็สวัสดีคุณโยด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วย ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ สวัสดีครับ